สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกเล่มนะผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นของMICROTECH นะผมเป็นสำเนานะผมรุ่น 0495 นะผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผม ก็ตัวด้ามทำมาจากไนลอนไฟเบอร์นะผมสีดำนะผม ก็มีลวดลายอย่างที่เห็นนะผมเป็นขีดขีดร่องๆนะผม กันลื่นดูสวยงามดีเหมือนกันนะผม ก็มีฮาร์ดแวร์อยู่1 2 3 4 5 6 7 รวมทั้งคลิปนี้ด้วยนะผม ด้านท้ายก็มีรูร้อยเชือกนะผม ที่สันก็มี back spacer เป็นไนลอนเหมือนกันนะผมสีดำนะ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะมีคลิปนะผม น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะผมเพราะออกสีเทาๆนะผม แต่คงไม่ใช่ไทเทเนียมนะผมเพราะว่าเป็นมีดที่ราคาไม่ค่อยแพงครับผมเป็นสำเนานะผม ก็ดูเหมือนไทเทเนียมนะผม ตัวคลิปก็ฝังอยู่ในเนื้อ G10 อยู่นะผมเอ้ยเนื้อ ไนลอนไฟเบอร์อยู่ครับผม ตัวใบมีดก็ เกือบกึ่งกลางดีนะผมค่อนไปทางนี้นิดหน่อยนะผม ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าระบบล็อกก็จะเป็นแบบ ram lock นะผมเป็น ล็อกพิเศษสำหรับยี่ห้อนี้นะผม MICROTECH นะผม ก็ จะคล้ายๆกับ crossbar lock ครับผมแต่ว่ามันก็มีข้อแตกต่างครับผมจะเห็นว่า ตัวนี้จะเป็นเหมือนสปริงขดๆในแนวนอนเลยนะผม แต่ถ้าเป็นพวก crossbar lock หรืออะไรนั้น มันจะเป็นคล้ายๆเกือกม้านะผมสปริง แต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนสปริงปากกาไส้ปากกาทำนองนี้ครับผม ระบบเปิดก็จะเป็นแบบ thumb stud แบบ พิเศษนะผม ก็ดูแปลกตาดีนะผม เดี๋ยวเราไปดูใบมีดด้านในกันนะผม ตัวใบมีดเองก็เป็น2สีนะผมเป็น two tone color นะผม ตัว คมมีดตรงนี้ครับผมกับสันตรงนี้ก็จะเป็นเคลือบมาด้วยสีดำนะผม ส่วนตัวนี้ก็จะขัดขาวขัดเป็น เรียบๆนะผมสีเงินนะผม ตัดด้วย thumb stud สีดำนะผมก็ดูแปลกตาสวยงามดีเหมือนกันนะผม การเจียก็จะเป็นแบบ hollow grind นะผมประมาณครึ่งใบนะผม รูปทรงก็เป็น drop point นะผม แต่ตัวใบมีดเองก็จะเป็น recurve นะผม มันไม่ตรงนะผม มันจะโค้งหน่อยๆนะผม ก็จะมีสัญลักษณ์นะผมรูปเท้าเหยี่ยวเท้าอินทรีนะผม MICROTECH นะผม และตัวนี้ก็จะระบุว่าเป็น M390 MK นะผม ชนิดเหล็กที่ทำใบมีด ซึ่งมันก็อาจจะไม่จริงก็ได้ผม เพราะว่ามันเป็นสำเนานะผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็ไม่มีตัวหนังสือใดๆนะผม แต่ว่า ปุ่ม thumb stud ก็มีทั้งสองฝั่งนะผม แล้วก็จะยึดด้วยน่าจะเป็น Torx T6 หรือ T8 นะครับผม ตรงนี้ก็จะมี jimping หน่อยๆนะผมกันลื่นนะผม รูปทรงใบมีดเองก็จะออกในแนว tactical หน่อยๆนะผม ต่อสู้ป้องกันตัวตามสไตล์ของ ยี่ห้อ MICROTECH นะผม อันที่จริงแล้วเขาก็มี อีกรุ่นนะผม ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยครับผม ตัวด้ามจะเป็น G10 แท้นะผม เห็นมีให้เลือกอยู่2สี มีสีเขียวกับสีดำนะผม ราคาก็จะแพงกว่านี้นิดหน่อยนะผม ส่วนราคาที่ผมซื้อมาเขาตั้งราคาไว้อยู่ที่ ประมาณ600กว่าบาทนะผม แต่ว่าผมได้มาในราคาไม่ถึง300บาท ก็ถือว่าคุ้มค่าดีเหมือนกันนะผม เดี๋ยวต่อไปเรามาดู action นะผม แล้วก็ระบบล็อกของเขานะผม ก็ เปิดปิด ได้ทั้ง thumb stud นะผม flipping นะครับผม reverse flick นะผม ส่วนระบบล็อกตรง ramp lock เนี้ยผมอาจจะดูติดขัดนิดหน่อยนะผม เพราะว่ามัน เหมือนมันจะ เรียบเกินไปนะผม กับประกับไฟเบอร์ตัวนี้ ทำให้เวลาเรา จับอะไรนี่มัน จับไม่ค่อยถนัดนะผม แต่ก็พอได้อยู่ครับผม ก็อาจจะต้อง ตั้งใจหน่อยพูดง่าย <laughs> มันถึงจะดูคล่องแคล่วนะผม ถ้ามันนูนขึ้นมาอีกสักหน่อย เราก็จะสามารถดึงได้ง่ายนะผมตรงนี้มากกว่า แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับผม พอใช้ได้อยู่ครับผม ระบบล็อกแล้วก็ action ต่อไปก็จะมาลองวัดขนาดกันดูนะผม ก็ถือว่าเป็นมีด full size นะผมค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะผม ความยาวรวมก็อยู่ที่ 23 เซนครึ่งนะผม เฉพาะคมมีดก็อยู่ที่ 10 เซนนะผม เกือบ 10 เซนนะผม ด้ามอยู่ที่ 13 เซนครึ่งนะผม ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 3 เซนนะผม สันหนานี่น่าจะอยู่ 4 มิลนะผมตรงโคนเลยนะผม เพราะว่าด้านบนนี่เขาจะเจียสอบลงไปนะผม 4 มิลนะผม ก็มีดขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งอยู่นะผม ใหญ่กว่า full size ธรรมดาที่ 9 เซนนะที่ 10 เซนนะผม ความยาวใบมีด ลองมาทดสอบความคมดูนะผม ถือว่าตัดกระดาษบางได้คมกริบเลยทีเดียวนะผม นี่ครับผม นะผม ก็ตัดกระดาษบางได้เข้านะผม ได้คมเลยทีเดียวผม สรุปนะผมสำหรับมีด สำเนา MICROTECH รุ่น 0495 เล่มนี้ก็ ที่ผมได้มาในราคา 300 ไม่ถึง 300 บาทนี่ในช่วงโปรโมชั่น 11/11 นะผม ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะผม สำหรับมีดที่ ดูค่อนข้างสวยงาม และก็ คุณภาพในการผลิตก็ถือว่าโอเคนะผมถึงแม้จะเป็นสำเนาอยู่นะครับผม แต่ก็ดูเรียบร้อยสวยงามดีนะผม ใบมีดก็มีความคมนะผม นอกจากนี้แล้ว ตัวมีดเองก็ มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะผม ก็สามารถใช้งานได้ ทั้งในการต่อสู้ป้องกันตัวและงานทั่วไปนะผม ก็ ถือว่าสวยงามคุ้มค่าดีครับผม สำหรับราคาที่ไม่ถึง 300 บาท โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมนี่นะครับ ขอบคุณครับ